แมงลักค่ะ น้องงามมาก เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัดจะอร่อยมาก ดอกเล็กๆกรุบๆกรอบๆ ตะไคร้ตำพริกกับหอมแดง มีขาแค่นี้แหละ แกงเห็ดผึ้งนะคะ <coughs> เป็นเห็ดผึ้งหวานหรือเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ ใส่เห็ดลงไป ดอกเล็กๆนี่เป็นเห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ ก็ต้องเอาของเก่าออกมากิน ของปีที่แล้ว แต่ปีนี้พร้อมที่จะไปหาเก็บเห็ดมาแช่ไว้ใหม่ ใส่น้ำมะขาม แกงเห็ดบ้านเราใส่น้ำมะขาม ใส่รสดีนิดนึง แล้วก็ผงนัวนิดนึง ปกติที่บ้านทำกับข้าวไม่ค่อยใส่ผงนัว ใช้แต่รสดี เห็ดผึ้งเกาลัดดอกเล็กๆ ที่เด็ดของเรานะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปจะได้นัวๆ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ อันนี้เราต้มหน่อไม้ จะทำห่อหมก นางเอกของเราใบแมงลัก ปลูกเองก็ใส่ไปเลยค่ะเยอะๆ หอมมาก ใบแมงลักใส่แกงเห็ด อร่อย ใส่หอมต้นหอม เสร็จแล้วค่ะแกงเห็ดผึ้ง ประเทศอังกฤษ เห็ดผึ้งนะคะ